สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทยกันนะคะ เออช่วงนี้ต้องบอกว่ามีหลายเรื่องที่น่าจับตาจริง
ใช่ครับ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลย มีสองเรื่องใหญ่ ๆ ที่คนสนใจกันมาก
ๆ ก็คือเรื่องแรก การเลื่อนพิจารณาร่างพรบ Entertainment Complex ที่มีเรื่องคาสิโนถูกกฎหมายอยู่ด้วย
กับอีกเรื่องคือการรอผลศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องคุณสมบัตินายกรัฐมนตรี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากข่าวบทสัมภาษณ์ต่างๆ ล่าสุดนี้เองค่ะ
ครับผม เราจะมาลองไล่เรียงดูพัฒนาการล่าสุดเอ่อแล้วก็มุมมองต่างๆ ที่น่าสนใจของทั้งสองเรื่องนี้กันนะครับ ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง หรืออาจจะส่งผลอะไรต่อไป
เริ่มที่เรื่อง Entertainment Complex ก่อนเลยนะคะ เหมือนกับว่าเอ่อเดิมทีคาดว่าจะเข้าสภาเร็วๆนี้ แต่ล่าสุดเพื่อไทยขอเลื่อนไปก่อน
ใช่ครับ ทางโฆษกพรรคคุณดนุพล ปุณยกัน ก็ออกมาแถลงบอกว่า ขอเวลาเพิ่มสักประมาณ หนึ่ง เดือน บวกลบ
อืม เหตุผลหลักๆ ที่เขาบอกคืออะไรนะคะ
ก็คือต้องการฟังความเห็นประชาชนให้รอบด้านมากขึ้น ทำความเข้าใจรายละเอียดโครงการเอ่อให้มันครอบคลุมกว่านี้ก่อน
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ล้มโครงการนี้นะ
ไม่ได้ล้มครับ ยืนยันว่ายังมองเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านท่องเที่ยวที่สำคัญ แค่ขอเวลาเพิ่ม
ซึ่งก็น่าคิดนะคะว่าจังหวะเวลามันเกี่ยวกับการเมืองเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่า หรือว่าเป็นเรื่องของตัวโครงการเองจริง
นั่นน่ะสิครับ เพราะโครงการนี้มันก็มีเสียงทั้งหนุนทั้งค้านเอ่อความกังวลหลักๆ ที่ได้ยินบ่อยๆ ก็เรื่องฟอกเงิน
ๆ ใช่ค่ะ กับเรื่องผลกระทบทางสังคมโดยเฉพาะคนไทยติดการพนัน
ถูกต้องครับ เรื่องฟอกเงินนี่ทางพรรคก็บอกว่าประสานปปงแล้วนะ หาทางป้องกันอยู่ ส่วนเรื่องสังคมนี่ก็กำลังดูเอ่อดูบทเรียนจากต่างประเทศ
อย่างมาเก๊าสิงคโปร์อะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นครับ เอามาดูว่าเขามีมาตรการป้องกันยังไงบ้าง แล้วก็มีแนวคิดเรื่องจำกัดการเข้าของคนไทยด้วย
อ๋อ ที่ว่าอาจจะกำหนดคุณสมบัติทางการเงินสูงๆหน่อย
ครับ เป็นแนวทางหนึ่งที่พูดถึงกันอยู่ เพื่อลดปัญหาติดพนัน ก็ต้องรอดูรายละเอียดกันไปครับ ว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหน
ค่ะ เรื่องนี้คงต้องพักไว้รอความชัดเจนกันก่อน แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องคดีคุณสมบัตินายกแพทองธาร
ครับผม
วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้แล้วศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าจะรับคำร้องของสว สิบหก คนหรือไม่
ที่เกี่ยวกับคลิปเสียง สิบเจ็ด นาทีเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตจริยธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นสำคัญเลยคือศาลจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกตามที่สวร้องขอมาด้วยหรือเปล่า อันนี้ลุ้นกันวันต่อวันเลย
ถ้าสมมติว่าศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นี่ผลกระทบเยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ แต่ก็มีมุมมองน่าสนใจจากคุณพนิกาวานิชที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องการควบตำแหน่งรอววัฒนธรรมของคุณแพทองธาร
อืม ว่าอาจจะเป็นเหมือน safe zone
ประมาณนั้นค่ะ คือคุณพนิกามองว่าถึงแม้จะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกนะคะ
ครับ ก็อาจจะยัง ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรมววัฒนธรรมได้อยู่ เข้าร่วมประชุมครมได้ ไม่เหมือนกับการควบกระทรวงอื่นที่อาจจะถูกตีความกว้างกว่า
อ๋อค่ะ เข้าใจได้
แล้วคุณพนิกาก็คาดว่าคดีนี้น่าจะตัดสินจริง ๆ จังๆ เนี่ย ก็น่าจะใช้เวลาเอ่อประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง
ก็นานพอสมควรนะคะ แต่ระหว่างนี้ก็ดูเหมือนจะมีแรงกดดัน หรือว่าข้อมูลอื่น ๆ เข้ามาอีก อย่างที่คุณจตุพรพรหมพันธ์พูดถึง
อ่าใช่ครับ คุณจตุพรออกมาพูดถึงเรื่องเก่าที่สมเด็จฮุนเซนเคยขู่จะเปิดคลิปเสียง ที่อ้างว่าคุณทักษิณพาดพิงสถาบัน
อืม แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เปิด
ครับ คุณจตุพรก็ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุผลหนึ่งอาจจะเกี่ยวกับเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง ของไทยที่การเผยแพร่ซ้ำก็ผิดกฎหมายได้
ค่ะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
แต่ที่น่าจับตาคือที่คุณจตุพรอ้าง อ้างว่าได้รับข้อมูลมาว่าคลิปนั้นถูกส่งต่อมาให้คนสำคัญในไทยแล้ว
โห แล้วยังบอกอีกว่า เนื้อหาถ้าเปิดมานี่แผ่นดินลุกเป็นไฟได้เลย พร้อมกับตั้งคำถามว่าทำไมคุณทักษิณยังเงียบ
ครับ อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นคำกล่าวอ้างของคุณจตุพรนะครับ ยังไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงใด ๆ แต่ก็ถือว่ารุนแรงแล้วก็ออกมาในช่วงเวลาที่เอ่อการเมืองมันเปราะบางพอดี
แล้วคุณจตุพรเขาคาดการณ์สถานการณ์ต่อไปยังไงบ้างคะ
เขามองว่าหลังวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้แหละ สถานการณ์อาจจะร้อนแรงขึ้น อาจจะมีม็อบ มีการเคลื่อนไหว เรียกร้องให้นายกลาออก หรือยุบสภาไปเลย
โห ดูเหมือนทุกอย่างมันประดังเข้ามาพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งกฎหมาย Entertainment Complex ที่ชะลอไป การลุ้นผลศาลเรื่องนายก แล้วก็มีประเด็นเรื่องคลิปเสียงจากภายนอกเข้ามาอีก
ใช่ครับ เป็นช่วงที่ความไม่แน่นอนสูงมากจริง ๆ ผลศาลก็ยังไม่รู้กฎหมายใหญ่ก็ยังต้องปรับแก้ ประเด็นคลิปเสียงก็ยังเป็นแค่คำอ้าง แต่ก็สร้างแรงกระเพื่อมได้เยอะ
ค่ะ มองไปข้างหน้าท่ามกลางความไม่แน่นอนหลายอย่างนี้ อะไรคือสัญญาณที่เราควรจับตาเป็นพิเศษคะในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ข้างหน้านี้ เพื่อพอจะประเมินทิศทางการเมืองไทยได้บ้าง
นั่นสิครับ เป็นคำถามสำคัญเลย คงต้องดูท่าทีของทุกฝ่ายหลังวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมดูว่าศาลมีคำสั่งอย่างไร แล้วแต่ละฝ่ายจะเคลื่อนไหวตอบสนองอย่างไรบ้าง รวมทั้งต้องดูว่าประเด็น Entertainment Complex จะมีความคืบหน้า หรือมีข้อมูลใหม่ๆ ออกมาในช่วงนี้อีกไหมนะครับ
ค่ะ คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะสำหรับสถานการณ์การเมืองไทยในช่วงนี้